มาแล้วครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ หลังจากที่พากันซ่อมเจ้าแมสซี่หนึ่งสองแปดเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็พามาทดสอบเลยนะครับ พามาลองกันเลย อตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที โอ้โห อีกเท่าไหร่สิบ สิบเอ็ดนาทีก็เที่ยง ลงงานสายเพราะว่ามัวแต่ซ่อม มัวแต่ เออเขาเรียกอะไร modify <laughs> งานรถอัดฟางก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มือใหม่ ยังคลำทางไม่ถูก วิธีการถอดก็ลำบาก เพราะบางทีเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นงาน การจะรอถามเพื่อนสมาชิกชาว YouTube ชาวรถอัดฟางด้วยกันก็บางคนก็บางท่านก็เขาไม่มีเวลานะครับ ก็เลยต้องพากันงมเข็มเอง วันนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็เลยมาทดสอบ มันจะเป็นยังไง รอติดตามดูนะครับ มาทดสอบกันเลยครับ วันนี้ พอเราซ่อมเสร็จก็มาทดลองกันเลยตอนเที่ยงครับ เพิ่งพากันได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้า เรามาทดสอบกัน
จึงจึงลึกไว้จะลึกโบราณวะ
มันจะเป็นยังไง
เฮ้ยจอสั้น
เอาลง
โอ้ยเพลงเย็นวะ
ได้ไหม
ลองเวีย
รอมันได้ยัง ขึ้นอีกบ่รอ
ลองมันเอ้ยดอกเลยเด้งติด
เดี๋ยวมาทดสอบ อันนี้ตัดออกราวหนึ่ง เมื่อก่อนมันมีหกเราใช้ห้า ถ้ามันคล่องเราจะเอาออกอีกอันหนึ่ง เราจะมาทดสอบกันนะครับแมสซี่หนึ่งสองแปด ย่นให้เหลือเป็นหนึ่งสองสี่ มันจะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไป ฮะเป็นไงปรมาจารย์ นักวิเคราะห์
นี่ไงเดี๋ยวมึง
ฮะ
นี่แหละถ้าเหลือสี่ยิ่งจะมึงกว่านี้
คิดว่า โอเคไหม ตอนนี้เราเหลือหนวดกุ้งห้าราว
ห้า ต่อไปมันจะเหลือสี่
ต่อไปจะเหลือสี่เหลือสาม
เนี่ยมันมีเลย
<laughs> มันต้องมี มันต้องมีสิ
เหลือหนึ่ง เราทุกการได้เลย
ฮะ ได้ อ้าวเริ่มงานแล้วครับพี่น้องอ้าวไป ฮึบ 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 เริ่มงานแล้ว อ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้ มาดินกระจาย ดินกระจาย โอ้ก้อนใหญ่มาก เริ่มแล้ว
รถใครจะเข้า
ฮะ
มันเนียนไม่ต้องคุยกัน
มันไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูไม่ได้เดินเลย
บุญพระเจีย
เราไปบ้าน
อืม
เดี๋ยวยิ่งจากสรามยังไปดู
อืม
อย่าต่อต่อเยอะ
ลงมาแล้วก้อนแรก ไหนลองจับดูสิ หลังจากที่โมดิฟายมาใหม่โอ้โห เข็น แน่นไหม ต้องไปนี่หน่อยไหม
เรียนเล่นไหม
โอ้พอดีแล้ว
เอ๊ะไปดูไหม
เออโอเคแล้ว
ไม่
อ๋อ กลับมาแล้ว หลังจากที่ซ่อมบำรุงมาเสร็จนะครับเราก็มาอัดฟางกันเลย นะครับตัวนี้ก็เสียเวลาไป เมื่อวานก็สี่โมงเย็น แล้วก็ตอนนี้ประมาณเที่ยง ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีฟางเลย บางมาก อะไร หนวดกุ้งมันวิ่งผิดรูปบ่ โอ้กำ กำลังตัดออกบ่
นี่มันโยนกองอยู่
มันมันงอแล้วลูก ดัดดัดดัดเออ ไปไหม ไปบ่ ตัดอย่างเดียวอืม ตัดอย่างเดียว
มันขึ้นที่มันขึ้นมือแล้ว มันยึดมือ
เดี๋ยวมาลองดู ไม่ไหนวะ ไม่มีแล้ว เออ ไปต่อได้ เอออันนี้ไม่ดังแล้ว ถ้ามันไม่ติดมันไม่ดังหรอกอ่ะ เออ อ่าไปต่อแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เออไม่มือซื่อๆเด้อบัดเด้อ